อืมมาพ้อของดีค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งนายูค่ะ ป๊าดสองดอกนี่แม่ค่ะ โอ้ค่ะ เบิ่งดอกนี่ เอามาสลังงามหลายเด้อค่ะป๊าดเบิ่งเห็ดจุ่มนี่ค่ะ เห็ดกอเนาะค่ะ อืม เห็ดหมู่นี่บ่เคยผิดหวังค่ะพี่น้อง หลายดอกอยู่ค่ะ อืมสองดอกนี่ก็งามงามค่ะ เปิดคลิปมาเป็นเห็ดกอดอกแรกเนาะค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง เอานี่เนาะค่ะ เห็ดชุดแรกของเฮาเนาะค่ะก็เป็นเห็ดหน้าขาวเห็ดรวมเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ อืม นี่อีกดอกหนึงค่ะ ป๊าดดอกนี้ให้งามค่ะ แม่นบ่ค่ะเนี่ย ว้าแม่นอีหลีค่ะ เห็ดกอกำลังเกิดแล้วมั้งค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็มาพบมาพ้อหน้าตากันจักหน้อยนะคะ พี่น้องก็มาพบพ้อกันในวันอังคารที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดเนาะค่ะพิกัดเก่าเนาะค่ะโคกบรรษับมงคลคือเก่าแล้วเนาะค่ะเอามื้อนี้เฮาก็มีรุ่นเห็ดกอเนาะค่ะพี่น้องมีรุ่นเห็ดกอแล้วเนาะค่ะเอาก็ไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะว่าแพทย์สิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะผลราคาเขาไปรุ่นไปตามกันข้างในเรื่อยๆคือเก่าเลยค่ะ ไปค่ะ อืมมาพ้อของดีค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งนายูค่ะ กำลังเกิดตัวนี้ค่ะ แต่ดอกงามๆเลยเนาะค่ะมือเนี่ยมึงเนี่ย พอดีกินเลยค่ะซ้ำเนี่ย บ่หน่อยบ่ใหญ่เกินไปเนาะค่ะ เห็ดนาเลค่ะ นาเลหรือว่านาเขียวเนาะค่ะพี่น้อง ไม่มีกือกินดอก เนี่ยดอกใหญ่มันค่ะเนี่ย ดอกนี่บานเปิ้งเคิงเลยค่ะ บานเบิดนี่จากแล้วค่ะ อีกบน เห็ดผึ้งเขาอีกค่ะ สองดอกเบื้องในตอนนั้นมันแรงนะคะฝนเพิ่งตกใส่ดอกมันก็เลยบ่งามแน่จักหน่อยเนาะค่ะ เห็ดกอค่ะโอ้มันก็อยู่เลือกโพดค่ะพี่น้อง <laughs> ปาด เบิ่งดอกนี้ค่ะ เห็ดไข่ดอกหนึ่งค่ะ อีกสองดอก นี่ตุ่มหนึ่งค่ะ ดอกนี้บานเปิงเคืองเลยค่ะ เห็ดก้อบางค่ะ อันนี้เอาไปได้ค่ะเท้าแล้ว เอาดอกนี้เนาะ เห็ดหุ้มนี่เพิ่นเหลือไว้ให้ดอกหนึงอยู่ค่ะ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดท่านค่ะ เห็ดเผิ่งคาขนค่ะ เกือบมันเหยียบดอกนี้ค่ะเกือบมันบ่เห็น ดอกนี้บานเลยค่ะ เอาได้บ่ล่ะ เอาได้อยู่ค่ะมันถึกฝนซื้อเนาะค่ะเนาะเบิ่งทองมันขาวๆอยู่ค่ะ แต่ว่านี่สิบ่เอา ดอกนี้ก็บานอีกแล้วค่ะ ใส่ละขามัน อู้อู้หัก เบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงดอกนี้ค่ะ มันกำลังเกิดละมั้งค่ะพี่น้องนี่ เห็ดผึ้งนกยูงอันนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยูงหัวเขียวเนาะค่ะ อืม ดอกนี้ให้งามค่ะ เห็ดอันนี้ก็เอายากอยู่ด้วยเนาะค่ะดึงขึ้นมาเลยก็บ่ได้ค่ะหากมันหลาย ป๊าดสองดอกนี่แม่ค่ะ อืมงามค่ะแท้ค่ะพี่น้อง อืม ตาสะอ่อนเนาะค่ะแดงจึ้งครึงอยู่ พุ่นหักมันไหม ยาวคักค่ะ เอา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 พี่น้องหน่วยการตายมันเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ มีหมูบ่นี่ <laughs> ดอกหนึ่งค่ะว้าย เกิดมาเป็นหน่วยการตายอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ดอกนี่ เห็ดนาแลจ้ะ ดอกหนึ่ง อืม อันนี้ก็สองดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดกรอใหญ่ โอ้กระตาเห็ดเท่านี่ คือ บ่งามเลยค่ะพี่น้อง <laughs> วางเห็ดบ่ได้เลี้ยงเนาะค่ะดอกนี้ก็บานเปิ้งเคิงเลยค่ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะเป็นสภาพใดเนาะค่ะข้างล่าง โอ้ท้องขาวดีอยู่ค่ะ โอ้ค่ะ เบิ่งดอกนี่ ก็มาสละงามหลายเด้อค่ะ แดงใจวายอยู่เนาะค่ะ คุณนะคะก็เป็นตะใหญ่ให้ โอ้โห ตะสะอ่อนแท้ค่ะ พอจังสี่เด้นะคะพี่น้อง จักสี่หาดอกก็พอดอกเนาะค่ะ ประดับกระตา โอ้บ่มาหลายหลายบานเท่าทิมเบิดก็มีค่ะพี่น้องอันนี้ก็ติดเท่าเห็นบ่เท่าแล้วค่ะอันนั้นเป็นเชื้อย่ำลง เอาดอกนี้ ปาดเบิ่งเห็ดจุ่มนี่ค่ะ เห็ดกอเนาะค่ะ เอาเบิดเลยค่ะบ่ต้องจง แม่นเฮาจงไว้มันก็เอาคือเก่านะคะพี่น้อง เนี่ย เอาเบิดเลย <laughs> โอ้เบิ่งดอกนี่ค่ะเสียเมื่อนำใดบ่ล่ะค่ะ มันก็ได้ ปาด โอ้ ดอกแข็งดีอยู่ด้วยล่ะค่ะ เอาเมื่อนำนะคะ ดอกตูมมันค่ะ อู้เห็ดหุ่มนี่รู้สึกว่าดอกง่ายดีค่ะเบิ่งแต่ดอกตูมค่ะ อันนี้เป็นเห็ดกอบางค่ะหรือว่าเห็ดกอขาตั้มเนาะค่ะพี่น้องนี่ ย่างบักหลายดอกเลยค่ะ ดอกนี้อยากบานแล้วเนาะค่ะ พวกมูดเจาะ อืมแค่เว้นไว้ประมาณสองมือเนาะค่ะบ่ได้ขึ้นมานี่สองหรือสามมือเนาะพี่น้อง บานเบิดเลยค่ะ เห็ดก้อบางอีกสองดอกค่ะ เห็ดท่านค่ะ เอาได้บ่มังกรนะคะโอ้เอาได้อยู่ค่ะทองขาวอยู่เนาะค่ะ ขอเห็ดเผิงยุ่งดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี่ดอกบอกไงเลยค่ะ อืม เห็ดหมูนี่บ่เคยผิดหวังค่ะพี่น้อง หลายดอกอยู่ค่ะ นี่ อีกสองดอกค่ะ แต่ว่าสิเอาได้บ่ โอ้ดอกนี้บ่เอาดอกค่ะ เฒ่า เบิ่งดอกนี้ดู ว้า ดอกนี้ก็เฒ่าค่ะพี่น้องเอาบ่ได้จักดอกเลยค่ะ นี่อีกดอกนึง แต่ดอกนี้คือสิเอาได้อยู่ดอกค่ะ จับเบิ่งแล้วแข็งดีอยู่นะ ท้องก็ยังขาวๆอยู่ค่ะ เห็ดหน้าเขียวค่ะ หน้าเขียวดอกนึงงามๆเลยค่ะ เห็ดเผิงค่ะ โอ้ผุนนะเบิ่งเนี่ยมันสิเกิดอีกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงเขาดอกหนึ่งค่ะ เห็ดก็อีกดอกหนึ่งค่ะ อืมสองดอกนี้ก็งามงามค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะแพรก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะเอามื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากหลายเติบอยู่นะคะเต็มกระตาเลยค่ะผลหน้าแดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะส่วนมากก็สิเป็นเห็ดก้อนเน้นๆเนาะค่ะมื้อนี้ เห็ดหน้าขาวก็ได้อยู่นะคะช่วงแรกๆเนาะแต่ว่าแพรก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะก็มาเน้นถ่ายเป็นเห็ดกอเลยเนาะค่ะมื้อเนี่ยกับเห็ดเผิงเนาะค่ะก็เป็นเห็ดเผิงเขาเห็ดเผิงนุ่งๆเนาะค่ะเห็ดเผิงร่วมละค่ะก็บ่หลายดอกดอกเนาะพี่น้องมันก็ออกห่างๆเห็นห่างๆเนาะค่ะแต่ว่าเห็ดกอเฮามื้อนี้ทรงงามอยู่เนาะค่ะ บานนี้จากเฮาก็มีเนาะค่ะดอกนี้มันยังแข็งๆอยู่แพรก็เลยว่าสิเอาไป กี้เนาะค่ะ ไปกี้ไปตำแจ่วเนาะพี่น้องตำแจ่วเผ็ดๆแซ่บๆนะคะ นี่แหละเห็ดอันนี้ตำแจ่วแซ่บอยู่ได้ค่ะดอกบานมันนี่แต่ว่าดอกจูมมันนี่แพรก็เสียไปขายเนาะค่ะนี่เอาไป ให้เพิ่นแกงค่ะ ขายให้เพิ่นแกง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้แพรก็ถือว่ามีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหละนะคะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ